และนี่ก็คือ Garuda Pro Wireless Gaming Mouse ระดับโปร ทรงสมมาตรน้ำหนักเบา เมาส์ตัวใหม่จากทาง LOGA เดี๋ยววันนี้มินจะมา unbox และรีวิวความรู้สึกหลังจากใช้งานให้ดูค่ะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือ Garuda Pro Wireless ค่ะ ซึ่งก็เป็นเมาส์ทรงสมมาตรไซส์ ML นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่มินได้มาแล้วมินเปิดกล่องเนี่ยมินกรี๊ดมาก เพราะว่าทาง LOGA นะคะเขาสกรีนหน้ามินลงไปบนเมาส์ด้วย ซึ่งมินก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อตรงนี้ด้วย ซึ่งความพิเศษของ Garuda Pro นะคะ คือเราสามารถปรับระดับของอุ้งมือได้ 2 ระดับค่ะนี่ก็อุ้งมือก็คือตรงนี้นะคะ เพื่อให้รับกับรูปทรงมือที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือเปลี่ยนเปลือกเมาส์นะคะ ก็จะให้เปลือกเมาส์มาทั้งหมด 4 อันค่ะ ใครชอบอุ้งมือสูงก็ใส่ตัว High นะคะ ก็จะมีเขียนบอกไว้ อันนี้ High นี่อ่ะก็คือใส่ลงไปง่ายๆ นี่ส่วนอันนี้ถ้าใส่นะคะก็จะหนักประมาณ 68 กรัม ส่วนถ้าใครชอบแบบมีรูนะคะ ก็นี่ให้มาเป็น Low กับ High เหมือนกันค่ะ ก็จะหนักประมาณ 65 กรัมค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นเมาส์ Garuda 1 ตัว ตัวรับสัญญาณไร้สายนะคะ อันนี้จะอยู่ในตัวเมาส์นะทุกคน แล้วก็มีเปลือกทั้งหมด 4 อัน จะมีเปลือกสูงแบบมีรู เปลือกสูงแบบไม่มีรู เปลือกเตี้ยมีรู แล้วก็เปลือกเตี้ยไม่มีรูนะคะ แล้วก็สายเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นสาย Paracord USB-C ค่ะ Mouse feet สำรอง 1 ชุด ตัวแปลงหัว USB และคู่มือการใช้งานค่ะ มาพูดถึงสเปคของเจ้า Garuda Pro Wireless ทาง LOGA นะคะ ก็ยังคงคุณภาพของชิปเซตแล้วก็เซนเซอร์ 3370 อยู่ แต่ว่ามีการพัฒนาสวิตช์ใหม่นะคะ ซึ่งสวิตช์ที่อยู่ในเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ CalGM 8.0 นะคะ เห็นเขาบอกว่าทนทานต่อการคลิกได้ถึง 80 ล้านครั้งเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เสียงคลิกที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเสียงคลิกที่คมแล้วก็นิ่ม แต่ไม่ลั่นง่ายๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคลิกกันดูค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อและการชาร์จ Garuda Pro Wireless นะคะ ก็จะใช้เป็นพอร์ต USB-C ในการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งมีอายุการใช้งานต่อการชาร์จ 1 ครั้งประมาณ 44 ชั่วโมงค่ะ และเมื่อแบตใกล้หมด ไฟโลโก้ LOGA จะกระพริบเตือนเป็นสีแดง และเมื่อเรานำไปชาร์จ ไฟก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อแบตใกล้เต็มค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง Kirin Pro Wireless นะคะ และ Garuda Pro ค่ะ ว่ามีขนาดและไซส์แตกต่างกันขนาดไหนนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยให้ทำการโหลดซอฟต์แวร์ของ Garuda Pro Wireless มานะคะ ซึ่งสามารถโหลดได้ในเว็บไซต์ logaworld.com ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนะคะหลักๆก็จะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็น Key Setting ซึ่งเราสามารถเซตได้หลายโปรไฟล์เลยค่ะ อันที่ 2 ก็จะเป็น DPI Setting นะคะ นี่เลย DPI Effect Mouse Parameter LOD แล้วก็ Polling Rate นะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นการเซตมาโครค่ะ และอันสุดท้ายก็จะเป็นการปรับเอฟเฟกต์ของสีเมาส์ค่ะ
Jet grounded. Enemy removed. Three down. Four down.
เอาละค่ะ มาพูดถึงความรู้สึกของมินหลังจากที่ได้ลองใช้ Garuda Pro Wireless นะคะ ซึ่งจริงๆเรามินได้ลองมาประมาณ 3 วันและก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะคะ ก็ความรู้สึกแรกนะคะ หลังจากที่จับแล้วเนี่ย รู้สึกว่าน้ำหนักโอเคมาก คือมินใส่เปลือกแบบทึบนะคะ ก็หนักประมาณ 68 กรัม รู้สึกว่ามันไม่ได้เบาเกิน แล้วมันก็ไม่ได้หนักเกินแบบพอดีอะแล้วด้วยความที่ทรงเมาส์อะมันเป็นทรง balance แล้วมินเป็นคนเล่นเมาส์ทรงนี้อยู่แล้ว ก็แทบไม่ต้องปรับตัวเลยค่ะ แต่ที่โคตรชอบหนึ่งอย่างเลยคือ ตรงนี้ที่บอกว่าปรับอุ้มมือได้ 2 ระดับนะคะ อันนี้มินใช้เปลือกเป็นแบบ high รู้สึกว่าแบบ high เนี่ยมันเข้ากับมือมินมากๆ ก็เลยชอบตรงนี้เป็นพิเศษเลย ซึ่งแบบถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันสูงไปอะไรเงี้ย ก็ไปใช้เปลือกแบบ low ได้ อันนี้ก็เป็นจุดที่ชอบมากๆ ปีกใต้เมาส์นะคะ ก็มีข้างบนกับข้างล่างรู้สึกโอเค ไม่ได้หนืดไปแล้วก็ไม่ได้ลื่นไป ตอนเล่นคุมเป้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคุมเป้าได้ดีมาก ก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลย หลังจากที่ดูคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้เจ้าตัว Garuda Pro จะเปิดขายในราคา 2,890 บาทค่ะ แล้วก็จะมีประกัน 2 ปีในประเทศไทย 1 ปีในต่างประเทศนะคะ แต่วันนี้นะคะมินก็มีโค้ดลด 100 บาทมาแจกทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะแปะโค้ดไว้ใต้ description ข้างล่างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็รีบไปกดใช้โค้ดกันนะ มินก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย